มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านรอคอยกันหรือเปล่าครับกับ NISSAN NAVARA NP300 2.5E Black Edition นะครับปี 2017 ราคาสุดเร้าใจครับ 378,000 บาท ไม่มีอีกแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สวยดำหล่อแบบนี้จากโรงงานเลย ออกป้ายแดงมายังไงก็หล่อแบบนั้นนะฮะ คันนี้ต้องบอกว่ามันสวยมันเท่เลยนะครับนาวาร่าตัวนี้ต้องบอกว่าคนที่รัก กระบะเนี่ยต้องบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสมรรถนะเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคา สายทำงาน สายโรงงาน สายลุย สายแกร่งนะครับ สายขับขี่ครอบครัว เดินทางใกล้ไกล ถือว่าคุ้มค่าสุดแล้วคันนี้ ราคา 378,000 บาท เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับเพื่อนๆสมาชิก โอ้โห แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ครับเพื่อตอบโจทย์การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ดีจริง หล่อจริงสุดจริงแน่นอน ใครที่ชอบแบบนี้เนี่ยให้รีบมาจัดได้เลยนะครับ คุ้มค่าและคุ้มราคา เลขไมล์120,000 กว่ากิโล book service ครบครัน เข้าศูนย์ประจำนะครับ คันนี้สวยจริงๆ โหหล่อมากครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกบางแคนะเพื่อนๆ ใกล้ไกลออกได้ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ อย่ารอช้า 0885845375 นะครับ 0885845375 ด่วนๆครับ